สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
นะมองโลกมองไทยนะครับ
ครับ
ถ้าท่านเห็นข้างหลังเราเปลี่ยนธีมแล้วนะฮะ
ครับ
จากธีมโควิด
ทำไมเขียวจัง
มาสู่ธีมกระดานดำนะฮะเพราะวันนี้ท่านคงเดาออกนะครับเราจะมาคุยกันเรื่องการศึกษานะฮะ
อ่า อ่า
ในบ้านเราโดยเฉพาะการศึกษาในระบบออนไลน์นะครับวันนี้เขาจั่วหัวว่ามองโลกมองไทยไทยติดเชื้อต่ำแต่เดินหน้าเรียนออนไลน์ขณะที่หลายประเทศนั้นกลับเปิดโรงเรียนกันแล้ว
ครับ
ครับ
อ่า
นะฮะแล้วก็ไม่พอแหละนะครับมันคงมีดรามงดราม่าออกมาสนุกสนานเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ทีนี้ หลายๆเรื่อง ทำไม
วันแรกที่เปิดระบบออนไลน์มาแล้วล่ม
ครับ
แต่บอกว่าล่มเนี่ยเพราะว่าได้รับความนิยม
อ่า
จากบรรดานักเรียน
อ่า
ทีนี้ถามว่าถ้าคุณจะเปิดให้มันใช้งานคุณก็ต้องรู้ว่านักเรียนทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ควรจะได้เข้ามาลอง
ฮะ
ระบบมันต้องรองรับได้สิ
คือ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกลงเว็บเนี่ยเขาเปิดมาวัดความนิยมเหรอฮะเขาไม่ให้ความรู้อ่ะ
นะ <laughs> วัดความนิยมของแก
<laughs> คือคนดีแก้ไขนะผมว่านะ
ฮะ
ฮะเว็บล่มมันปัญหาคือเว็บล่มนั่นแหละ
เว็บล่มมันคือปัญหา
เออเว็บล่มก็บอกว่าเออเราขอโทษเราเตรียมพร้อมมันยังไม่ดีพอเราจะขอปรับปรุงแก้ไข
อืม ใช่แต่ทีนี้ที่มันเป็นปัญหาเนี่ยพี่มันคือปัญหาเรื่องอุปกรณ์
นะฮะ
นะฮะ
ฮะการเข้าถึง
เหรอ
การเข้าถึงเพราะว่าอย่างถ้าคือระบบคือเขาแยกพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาที่เนื้อหาเลยเหรอ
อนุบาลเนื้อหาเด็กเรื่องนึงเดี๋ยวมาตาม
โอ้เนื้อหาก็ใช่เนื้อหาก็ใช่
โอ้ยนี่เดี๋ยวต้อง
อนุบาลหนึ่งถึงมสามนะฮะเรียนทีวี
ครับ อ่าเหรอ
นะครับแล้วก็มปลายเนี่ยเรียนระบบออนไลน์นะฮะแต่ทีนี้ทีวีเนี่ย
อ๋อเหรอ
เอาแค่ทีวีเนี่ยคนก็ยังเข้าไม่ถึงเลย
ประเด็นก็คือ เข้าไม่ถึงคุณมีลูกสองสามคนคุณทำไงอะพี่
อ่า ต้องมีทีวีหลายเครื่อง
ก็ต้องมีทีวีสองเครื่อง
สองเครื่อง
ใช่ไหม
สามเครื่องอย่างนี้แหละฮะเพราะว่า
ใช่
ฮะ
คุณ
แล้วเสียงต้องต้องต้องแบ่งห้องด้วย
เปิดคนละช่อง ต้องอยู่คนละห้องกันอีกต่างหากนะยังไม่นับนะครับว่าระบบที่ถ่ายทอดเนี่ยเป็นระบบดิจิตอลเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องการกล่องอีกซึ่งกสทช่ก็บอกแจกแต่ไม่รู้มันทั่วถึงไปถึงไหนนะฮะ
อ่า อ่า ใช ไม่เขาเลิกไปแล้วเขาเลิกไปแล้วอันเก่า
ผมยังรออยู่นะฮะ เอาเขาเลิกไปแล้วเหรอฮะอันเก่านั้นยังไม่ผมยังไม่ได้เลยฮะ
เลิกไปแล้ว เออผมก็จำผมเคยได้ได้เอกสารแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้
อ่า
ส่วนใหญ่
ไปเอากล่อง
ไม่ได้เอากล่องไปแลกอืม
ส่วนใหญ่การเข้าถึงทีวีดิจิตอลคนก็ต้องดิ้นรนกันสมัครเป็นเคเบิลท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยถึง
อ่า ฮะ
อืม
จะมีพ่วงมา
นะฮะแต่ทีนี้ผมหงุดหงิดพี่มันมีคนออกมาพยายามจะ defend บอกว่าเนี่ยมันเป็นภาพดราม่าที่คุณยายควักเงิน สามพัน บาทเป็นเงินเก็บไปซื้อโทรศัพท์หรือคุณแม่ร้องไห้มีลูกห้าคนไม่มีมีโทรศัพท์เครื่องเดียวทีวีไม่มีอย่างเงี้ย
ฮะ
ก็มีคนผมแอบเห็นนะนะเขาก็บอกว่าแหมดราม่ากันคนไทยจริงๆยอดขายเหล้าขาวปีนึงยัง แปดหมื่น ล้านเลยอะไรประมาณเนี้ยทำไม
แล้วทำไมอ่ะ
เกี่ยวไหม
ซื้อสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มันไม่เกี่ยวไง
คือ
ผมก็ได้แต่
เหล้าขาวก็ส่วนเหล้าขาวป่ะ
ใช่ไงแต่ผมสะท้อน
ก็ส่วนเหล้าขาวฮะ
เออ
และเด็กมันไม่ได้กินเหล้าขาวไงพี่
เด็กไม่ได้กินเหล้าขาวฮะ
เออ
แต่ทีนี้ที่ผมสะท้อนใจคืออะไรตามรัฐธรรมนูญระบบการศึกษาไทยเนี่ยในภาคบังคับจนถึงสิบห้าปีเนี่ยมันฟรี เมื่อระบบการศึกษามันฟรี แล้วคุณเปลี่ยนแพลตฟอร์มของคุณไปเรื่อยๆอุปกรณ์คุณต้องครบนะครับ
ครับ
นะฮะมันบังคับอยู่ตั้งแต่ตรงนั้นแล้วไม่ต้องมาเถียงหรอกฮะว่าแหมดราม่างอแงนะหรือว่านี่เป็นแค่การทดลองไม่ฮะถ้าคุณจะทำคุณก็ต้องทำให้มันครบถ้วนถูกไหม
ฮะสรุปคือความจนนี่มันดราม่าใช่ไหม
มันดราม่าสำหรับบางคนเขารู้สึกแบบนั้น
มันไม่มีจริง อืม
นะฮะแล้วจำได้ไหมพี่มันเคยมีรัฐบาลหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนแล้วล่ะฮะเขาอยากแจกแท็บเล็ตอะแต่เผอิญบางคนในประเทศนี้รู้สึกว่าลูกรังมันยังไม่หมดมั้ง
ว่า
ก็ห้ามแจกฮะแล้วพอมาถึงวันนี้ก็พยายามจะอ้างว่าระบบมันไม่เรียบร้อยก็ไม่เป็นไรเพราะนี่แค่เป็นการทดลองเราแค่ลองเดี๋ยวมันจะปรับปรุงให้ดีขึ้นจริงๆคือมันควรจะดีกว่านี้มาตั้งนานแล้วไง
แต่ว่า แต่ว่านี้เดี๋ยวเราต้อง ผมยังขอขอกลับมาเคลียร์ประเด็นนิดนึงก็คือว่า
อ่ะ
ตอนนี้การเรียนออนไลน์ผมไม่แน่ใจนะผมไม่ชัดว่ามันมีสองประเด็นช่วยกันตอบผมหน่อยหนึ่งก็คือ
อืม อ่ะฮะ
มันเป็นเพียงแค่การเตรียมตัว
อ่
คือคืออย่าง
ก่อนเปิด
า
นี้
เทอมหรือ
อันนี้
คืออย่างนี้
สองคือ
นายกบอกแบบนี้
ไม่แต่
หรือสองคือไม่ใช่เลยก็คือนี่คือถือว่าเรียนไปแล้วด้วยแล้วเดี๋ยวเปิดเทอมเนี่ยการเลื่อนเปิดเทอมเนี่ยไม่ได้ไปชดเชยเวลานะหมายความว่าปิดเทอมเวลาเดิมก็คือประมาณตุลา
แต่ถ้า อ่ะ อืม อ่ะ อืมแต่
เขาเขา
ใช่ไหม
จะให้เรียนเร็วขึ้น
เขาเขาบอกว่าเขาจะยืดออกไปการเปิด
อ่า
แต่แต่เท่าที่
เทอมแล้วปิดเทอมน้อยลงแล้วก็ไปเปิดอันนั้นเร็วขึ้น
เดี๋ยวดิเปิดปิดเทอมกลางมันแทบจะไม่ได้ปิดอยู่แล้วอ่ะ
แต่แต่เท่าที่ผมฟังรัฐมนตรีนะ
ฮะ
แต่เท่าที่ผมฟังรัฐมนตรีนะความหมายก็คือว่าแม้จะเปิดเรียนกรกฎา
อ่า
แต่มันจะแค่เปลี่ยนระบบการศึกษาเนี่ยให้มีความหลากหลายโดยแบ่งออกเป็นสามอย่างหนึ่งคือ onsite
onsite หมายถึง
ไปเรียนที่โรงเรียนแต่เขาบอกว่าห้องหนึ่งจะเหลือยี่สิบคน
อ่าฮะ
อ่ะ
แต่ยังมีเขาเรียกว่า on air ก็คือคุณไปโรงเรียนเนี่ยต้องสลับกันไปแต่ยังมี option on air และออนไลน์อยู่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่ใช่การทดลองผมมีความรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือการที่ว่าถ้าสถานการณ์เปลี่ยนเขาก็พร้อมที่จะไม่เปิดโรงเรียนแล้วให้คุณเรียนในระบบนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆ
ไม่แต่คือมันนับหนึ่งใหม่แล้วล่ะเพราะว่าปัญหาคือแถวบ้านผมผมคุยกับคนแถวบ้านเงี้ยพ่อแม่ไปทำงานเงี้ยผมก็ถามลูกว่าเรียนเปล่าลูกก็เฉยๆพ่อแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวรอไปเรียนตอนเปิดเทอม
อืม อ่ามัน
ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยมันเป็นช่วงคล้ายๆว่า preparation ก่อนเปิดเทอมเป็นการเรียนเตรียมความพร้อม
อ่า
นายกพูดแบบนั้น
หรือ
อ่า
นายกย้ำไปแล้วว่าไม่ได้หมายถึงว่ามันคือคอร์สปกติ
อ่า
อืม
อ่ามันเป็นแค่การเตรียมตัวเฉยๆพูด
ครับ
อืม
ง่ายๆแปลภาษาบ้านๆคือว่าระหว่างนี้ที่มีการเลื่อนเปิดเทอมไปหนึ่งกรกฎาคมเนี่ยเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ครับ
อ่า
สร้างบรรยากาศการเรียนรู้เป็นการเตรียมตัวก่อนเรียนออนไลน์เรียนไปเสร็จปุ๊บก็ไปสตาร์ทใหม่เหมือนเดิมหนึ่งกรกฎาคมแล้ว
อืม
อ่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีตารางไทม์ไลน์ของการเปิดเทอมว่ามันเป็นร่นเวลาปิดกลางภาคหรือระหว่างเทอมหนึ่งเทอมสอง
ผมผมผมพูดคำเดียวนะพี่ชูวัฒน์ผมชอบกินปลาฉลาม ผมอยากกินหูฉลาม
แล้ว ฮะ
ก็คือสิ่งที่นายกพูดและ ผมว่ามันจะไม่จริงอ่ะแต่ผมไม่อยากจะใช้คำว่าเรามาพนันกันไหม
คือเอาเอาเอาแค่มันเป็นยังไงตอนนี้ยังไม่รู้เลย
เอา
ใช่ผมงงเพราะว่าบางบ้านเนี่ยพ่อแม่เขาไม่ได้พร้อมพ่อออกไปทำงาน
เออ อืม
แม่ก็ออกไปทำงาน
อันนี้ในฐานะที่ลูกผมเนี่ย
ใช่ไหม แล้วจะปล่อยลูกอยู่คนเดียวท
เรียนี่
บ้านเหรอ
ลูกผมเรียนออนไลน์มาละสองเดือน
อ่า
นะลูกผมจริงๆเป็นเด็กที่ชอบไปโรงเรียนมากไม่ได้ชอบเรียนนะฮะมันชอบไปเล่น
ไม่มีเด็กคนไหนชอบเรียนตอนเด็กเราก็ไปหาเพื่อน
มันชอบไปเล่น ชอบไปเล่นชอบไประบายสีชอบ
ใช่
ไม่อยากอยู่กับพ่อแม่อยู่แล้วกลางวันเออ
ไปเล่นกีฬา ใช่ไหม ทีนี้ปัญหาก็คือว่าเขาเรียนมาสองอาทิตย์เนี่ยมันถึงจุดที่เขาไม่ไหวแล้วอะ
ครับ
เริ่มมีทัศนคติติดลบกับการเรียนหนังสือ
ฮะ
แล้วรู้สึกว่าอยากไปวิ่งเล่นเหมือนชาวบ้านเขาแล้วคือตอนนี้ไม่เอาแล้วนะไม่เคยร้องไห้ไปโรงเรียนไม่เคยแบบไม่ไปหรือไม่ตื่นจะแบบไม่ไปไม่มีแต่ไอ้ระบบการเรียนออนไลน์เนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่า เขาไม่อยากเรียนแล้วอะ มัน frustrate มากสำหรับเด็กเล็กนะโดยเฉพาะเด็กเล็ก
เออแล้วผมก็คุยกับคนโตก็เป็นนะคือผมถามกับหลายคนผมลืมคิดเรื่องนี้ไปคือเขาบอกว่า
อืม
คือสำหรับผมเองอ่ะการสอนออนไลน์เนี่ยปัญหาจะน้อย
อืม
ถ้าเรียนในวิชาซึ่งผมรู้จักเด็กอยู่แล้ว
อ่า
เช่นผมสอนเขาตอนปีสี่อย่างเงี้ยเพราะผมเคยสอนเขาตอนปีสองมาแล้ว แต่ถ้าถามทั้งตัวเราและทั้งเด็กอ่ะในวิชาที่ทั้งครูและเด็กไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยเนี่ย เด็กเองก็ frustrate เพราะว่าคือกังวลสับสนด้วยเพราะว่า
อืม อืม
ไม่เคยรู้จักเพื่อนในห้องเรียนแล้วจะเรียนกันยังไงแต่ละคนก็ไม่ได้รู้จักกัน
นั่นสิ
คือเหมือนกับแต่ละคนเข้ามาเจอกันในการอบรมที่หนึ่งซึ่งไม่ได้มีการเลี้ยงรุ่นด้วย
อืม อ่า
ใช่ไหม อ่ะ
อ่ะแต่แต่คือผมคิดว่านะมันมหาลัยก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าละเอ่อเวลาเขาพูดถึงเรื่องการเรียนออนไลน์เนี่ยเขาจะพูดถึงวิชาการอย่างเดียวแต่จริงๆไม่ใช่
ก็เป็นเดือดร้อนนิดหนึ่ง อืม อืม อืม
มิติ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเรียนในโรงเรียนเนี่ยมันคือการใช้ชีวิต
ใช่
การปฏิสัมพันธ์กับสังคม
คุณต้องเรียนรู้นะ
ใช่
เรื่องพวกนี้
พวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
อืม
แล้วไอกระบวนการแบบที่รู้จักคนอื่นเปรียบเทียบกับคนอื่นเอ่อเรียนรู้ที่จะเอาใจเขาใส่ใจเราอะไรพวกนี้มันจะนำไปสู่การเรียนการสอน
อืม อืม
มันจะมันเป็นวิธีการเรียนรู้ของเด็กเอง
อืม
นั้น
นะฮะ
เรื่องออนไลน์เนี่ยมันไปทดแทนชีวิตเขาได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ เองมั้ง
ใช่
การเรียนแบบนี้
ผมว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้ามันนานมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะมากเกินไปซะด้วยซ้ำนะฮะ
ไม่ไม่ถึงด้วยซ้ำอ่า
ทีนี้เอาล่ะนะครับมาเข้าสู่ตัวเนื้อหากันนิดหนึ่งนะฮะกระทรวงศึกษานะครับก็ตัดสินใจนะครับเดินหน้าเขาเรียกว่าทดลองให้เรียนออนไลน์นะครับซึ่งเกิดปัญหาก็คือว่าสะท้อนออกมาว่ามีปัญหาเรื่องของการสร้างภาระให้กับเด็กนะฮะกระทรวงศึกษาเนี่ยเปิดในระบบดังกล่าวมาแล้วสองสัปดาห์นะครับโดยนักเรียนส่วนใหญ่จะใช้แพลตฟอร์มการเรียนสอนทางไกลผ่านระบบ
ครับ
DLTV นะฮะ
ครับ
ที่ชมผ่านทีวีดาวเทียมช่อง DLTV หนึ่ง ถึง DLTV สิบห้า
ครับ
และผ่านแอปพลิเคชัน DLTV นะฮะ
ฮะบางคนนะฮะบางครอบครัวนะฮะผู้ปกครองจะเดือดร้อนที่ต้องไปหาซื้อทีวีมาให้เพียงพอกับ
อ่า
ครับ
จำนวนเด็กที่อยู่คนละชั้นเรียน บางบ้านกล่องโทรทัศน์ดาวเทียมที่มีอยู่เดิมใช้ไม่ได้ต้องซื้อกล่องใหม่
นะฮะบาง
ครับ
ส่วนบางบ้านก็ที่ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะฮะก็มีปัญหาเช่นอินเทอร์เน็ตช้า
ครับ
เว็บไซต์หลักของ
อืม
DLTV ก็เข้าไม่ได้แอปพลิเคชัน
อืม
DLTV ก็ล่ม
นะฮะนอกจากนี้นะครับการปล่อยเด็กให้นั่งนะฮะเรียนโดยที่พ่อแม่ออกไปทำงานก็พบว่าเด็กจำนวนมากเขาไม่ตั้งใจเรียนหรอกฮะเขาก็หลับบ้างวิ่งวิ่งหนีไปวิ่งเล่นบ้างนะฮะ
ครับ
และยังเกิดปัญหาอื่นนะครับเช่นปัญหาความผิดพลาดในเนื้อหาการสอนนะฮะคุณครูไม่เข้าใจเป็นการเรียนแบบ one way นะครับแต่ปัญหาที่หนักที่สุดก็คือจำนวนนักเรียนส่วนใหญ่เลยเนี่ยนะฮะไม่สามารถเข้าถึงระบบการเรียนการสอนออนไลน์ได้ซึ่งผลจากการสำรวจของคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์เนี่ยนะฮะมหาวิทยาลัยเกษตรพบว่าเด็ก
ครับ
หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ในบ้าน ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสมาร์ทโฟน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยประเมินว่านักเรียนนั้นสามารถเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ได้เพียงแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักเรียนทั้งหมดด้วยนะฮะ
ครับทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
อืม
สำนักงานสถิติแห่งชาติก็เปิดเผยผลสำรวจนะครับว่ามันมีผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ด้านสังคมเนี่ยมีอะไรบ้างในช่วงประมาณวันที่
อืม
สิบสามถึงสิบเก้าเมษายนที่ผ่านมานะครับ
อืม อืม
มีผู้เข้าร่วมตอบแบบสอบถามถึงประมาณ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบแปด รายนะครับ พบว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ กังวลว่าบุตรหลานไม่พร้อมจะเรียนผ่านระบบออนไลน์
นะฮะแล้วก็อย่างที่ว่าเลยความกังวลก็คือไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตเนี่ยไม่มีรองลงมาคือผู้ปกครองไม่มีเวลานะครับแล้วก็ทักษะด้าน
นะครับ
ไอ ที ในการช่วยเหลือบุตรหลานในการเรียนออนไลน์นอกจากนี้ยังมีปัญหาคือไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้งานและเด็กก็ไม่มีทักษะด้าน ไอ ทีนะฮะ
ฮะร้ายไปกว่านั้นฮะเราก็ยังพบณบัดนี้เนี่ยเราก็ยังพบว่าบ้านของนักเรียนบางคนยังไม่มีไฟฟ้าใช้เป็นพื้นที่ห่างไกลแล้วก็ห่างไกลกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วย
อืม อืม
ครับ
นะฮะขณะที่ประเทศไทยนั้นมีสัดส่วนครัวเรือนที่มีอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับสูงร้อยละหกสิบแปดนะฮะก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยของโลกนะครับซึ่งอยู่ที่ร้อยละห้าสิบห้าแล้วก็ค่าเฉลี่ยของประเทศกำลังพัฒนาร้อยละสี่สิบสี่พูดง่ายคืออินเทอร์เน็ตอ่ะมันครอบคลุมถึงนะฮะแต่อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่จะเข้า
ฮะ
ครับ
ถึงการใช้ระบบอินเทอร์เน็ตเพื่อเชื่อมเข้าสู่ข้อมูลเนี่ยยังถือว่าต่ำอยู่นะฮะ
ครับ
ครับ
นอกจากเรื่องอุปกรณ์นั้นน่ะพ่อแม่ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญสำหรับ
ครับ
เรื่องใหญ่มาก
การเรียนรู้ของเด็กก็ไม่มีเวลาให้เด็กฮะ
โอ้โหก็เอางี้ตอนนี้ตอนที่เขาปิดกันหมดเนี่ยนะอันนี้พูดตรงก็มีเวลาละไปเปิดให้ไปนั่งดูปริ้นการบ้านให้
ฮะ แต่ตอนนี้มันตอนนี้เปิดแล้วไง
ครับ
ตอนนี้เราต้องเริ่มกลับมาทำงาน
ฮะ
ลูกก็ยังไม่ได้ไปโรงเรียนยังอยู่บ้านทีนี้วุ่นวายมากเลยอย่างเช่นวันนี้
ครับ
นะฮะ ภรรยาผมเนี่ยต้องพาคุณตาไปทำฟันใช่ไหมฮะผมเองก็ต้องมาทำงานที่นี่ก็เกิดปัญหาลูกยังมีต้องเรียนอีกสองคอร์สก็ต้องไปหาคนอื่นมาเนี่ยให้มาช่วยเข้ารหัสเข้าอะไรให้
ครับ
นะฮะคือมันมันต้องใช้กำลังคนนะ นะครับแล้วสำหรับเด็กเล็กที่ไม่สามารถที่จะปริ้นการบ้านออกมาดูเองได้ไม่สามารถที่จะถ่ายการบ้านที่ทำแล้วส่งกลับคืนไปได้อะไรต่างๆเหล่านี้ เป็นปัญหาเยอะ นะฮะเป็นปัญหาเยอะอันนี้แม้กระทั่งสำหรับครอบครัวคนชั้นกลางเองก็เป็นปัญหานะครับอืม
อืม อืม
นะฮะ
ว่าไป พอมันไอเรื่องการเรียนออนไลน์คราวนี้มันก็เปิดโปงประเทศไทยหมดเลย
อืม ใช่
ที่ผ่านมาเนี่ยสมมุติว่าถ้า
อืม
สิบ ปีที่แล้วเราเริ่มแท็บเล็ตแล้วทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
อืม
ทุกคนก็จะถูก
มีแล้วนะฮะ
ปริยายว่าจะต้องเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้จะต้องเรียนออนไลน์ได้
ใช่ นะฮะ
อย่างน้อยใช้แท็บเล็ตเป็นพื้นฐาน เราประเทศเราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับการศึกษา
ใช่
ทั้งในเชิงการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบการศึกษาตลอดชีวิต
อืม อ่ะ แต่ประเด็นก็คือว่ามันเป็นตัวเสริมไงพี่ชูวัฒน์มันเสริมให้เราเรียนได้ดีขึ้นแต่มันไม่
ฮะ
ครับ
สามารถทดแทนการไปโรงเรียนได้ไง
อืม
ตอนนี้ผมคิดว่าทุกคน get กันหมดอะเมื่อตอนเกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่ทุกคนก็คิดว่าอุ้ยโรงเรียนหมดแน่ มหาวิทยาลัยหมดแน่ เด็กสามารถเรียนกับ machine ได้
อืม
นี่แหละฮะ เป็นตัวพิสูจน์เลยว่ามันไม่สามารถที่จะทำได้
อีกไกลเลย
เดี๋ยวมาดูประเด็นต่างประเทศด้วย
ดัง อ่านะฮะก็เราพูดถึงความเหลื่อมล้ำที่พี่ชูวัฒน์บอกไง
นะครับ
มันถูกเปิดโปง ความเปิดโปงคือความเหลื่อมล้ำในระบบการศึกษาเดี๋ยวมาคุยกันแล้ว
ใช่ ครับ
ในโลกนะครับ เขาเปิดเรียนกันแล้วทำไมเรายังดึงดันทำออนไลน์อยู่อ่ะพักกันอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวมาคุยกันต่อครับ
Voice คัดเลือกเสิร์ฟข่าวสำคัญผ่าน ไลน์ แอด ให้คุณรู้เรื่องของไทยในมุมมองต่าง ให้คุณรู้เรื่องใหญ่จากทั่วทุกมุมโลก เพิ่ม Voice เป็นเพื่อนง่ายๆ ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หรือกดเพิ่มเพื่อน แล้วพิมพ์ at voice online เพียงเท่านี้เรื่องราวดีๆที่เราคัดเลือกเพื่อคุณจะส่งถึงมือคุณแชร์ต่อให้เพื่อนคุณอย่างง่ายดาย Voice Online Share this video.
ก็ถ้าชื่นชอบรายการของพวกเรานะครับใน VoiceTV นะครับก็อย่าลืมติดตามพวกเราใน YouTube นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อให้ไม่พลาดนะครับในทุกคลิปนะครับเพราะเรากดกระดิ่งแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีการเตือนขึ้นมานะครับฉะนั้นเราก็จะได้ดูโดยที่ไม่ต้องมาดูนาฬิกาอย่างเดียวนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วเราต่อไปนี้เราจะได้เป็นเพื่อนกันตลอดนะครับ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทยนะครับอ่างเก็บน้ำที่กลายเป็นเหมือนกับจะเป็นทะเลทรายแล้วเกิดมาไม่เคยพบภาพแบบนี้มาก่อน
มองโลกอย่างเข้าใจ มองไทยอย่างรู้ทัน
ชี้หน้าใส่สสซึ่งเป็นผู้แทนของประชาชนทั้งประเทศสามสิบกว่าล้านคน ประชาชนอยากเห็นรัฐบาลแก้ปัญหาไม่ใช่อยากเป็นรัฐมนตรีเพียงเพื่อสายสะพายแล้วเข้าไปแย่งเก้าอี้กัน
กับศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ใน Overview ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกา
อ่ะมาต่อกันเลยนะครับ
ครับ
อาจารย์พิษกับพี่ชูวัฒน์นะทิ้ง
ครับ
ครับ
ท้ายไว้ว่ามันสะท้อนนะครับถึงการเปิดโปงปัญหาทางการศึกษาส่วนหนึ่งก็คือปัญหาความเหลื่อมล้ำ
ครับ
คือจริงๆความเหลื่อมล้ำเนี่ยเราพูดกันมานานคำนี้นะแต่เราไม่เคยตระหนักจนกระทั่งไอ้
ครับ
อืม
เรื่องเปิดเรื่องพอเรียนออนไลน์ขึ้นมานี่เราเห็นเลยว่าโอ้โหบ้านเราความเหลื่อมล้ำมันห่างกว่าที่คิด
อืม
โดยทั่วไปก็ไม่ได้คิดว่าไม่มีความเหลื่อมล้ำ
อืม
แต่ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ว่า
ใช่
ใช่
ผมคิดว่า
ใช่
ไม่คิดว่าจะขนาดนี้
มัน ผมคิดว่ามันไม่คิดว่าจะขนาดนี้มากกว่า
คำเหลื่อมล้ำเออเออเหลื่อมล้ำมันก็ดูอยู่ในอยู่ในสมองอ่ะรู้รู้อยู่ว่ามันมีความ
อืม อ่ะ คือเราคิดว่าเราคิดว่า
คือเราไม่เคยรู้เราไม่เคยไป
เหลื่อมล้ำ
อ่า
นั่งอยู่ตรงนั้นนึกออกป่ะ
คือ
อ่า
คือแบบเราเรียนในโรงเรียนนี้ใช่ป่ะเราก็คุยว่าเฮ้ยโรงเรียนบางโรงเรียนมันคงไม่ดีเท่าเราหรอกไม่งั้นเราจะเรียนทำไมไม่งั้นเราจะมาสอบเข้าทำไม
อืม อ่าอ่าอ่า แต่แต่เราเข้าใจไง ใช่ เราเข้าใจ
ฮะ
แต่เราไม่เคยไปนั่งอยู่ตรงนั้นเว้ย
ไง
ใช่
ว่ามันมีโรงเรียนเอกชนมีโรงเรียนนานาชาติแล้วก็มีโรงเรียนเขาเรียกว่าโรงเรียนของรัฐ
อ่า อ่า
ใช่ไหมมีทั้งโรงเรียนวัดอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้เรารู้ว่ามันมีอยู่อย่างที่อาจารย์พิชพูดอะ
อ่า เราเรียนแต่เราไม่เคยเข้าไปนั่งในโรงเรียนไง
แต่ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ ยังไงนะอ่ะดูภาพรวมก่อนนะครับข้อมูลของ
อ่า
โอ อี ซี ดี นะ
ฮะ
มีการวิเคราะห์นะครับผลกระทบเกี่ยวกับการเรียนการสอนในช่วงการระบาดของโควิดระบุว่านักเรียนกว่า
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
ล้านคนใน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ประเทศหรือคิดเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดสาม ของผู้เรียนทั่วโลกเนี่ยต้องออกนอกโรงเรียนและหันไปสู่การศึกษาแบบนอกห้องเรียนในรูปแบบต่างๆนะและนำไปสู่ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำของการเข้าถึงดิจิทัลนะครับของแต่ละกลุ่มอีกด้วย
ครับ
อันนี้บอกไว้ก่อนไม่ใช่ปัญหาของเราประเทศเดียวเ
ครับ ครับ
ฮะ
ป็นปัญหาของโลก
ฮะ
นะฮะด้วยนะฮะ
ดรภูมิสรันทองเลี่ยมนาคนะฮะผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์การศึกษาสถาบันวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการ
ครับ
อืม
ศึกษาเนี่ยบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันระบบการศึกษาหลายแห่งในโลกหันไปใช้ระบบการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ในรูปแบบต่างๆเพื่อแก้ปัญหาการปิดโรงเรียนเป็นการชั่วคราวแต่สิ่งที่ต้องคำนึงคือระบบการศึกษาและระดับสาธารณูปโภคพื้นฐานแต่ละประเทศแตกต่างกันประเทศที่ต้องปิดโรงเรียนกลุ่มแรกๆเช่นจีนฮ่องกงเกาหลีใต้อิตาลีหรืออเมริกาเนี่ยพบว่าแม้แต่ในประเทศที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีก็ยังมีความเหลื่อมล้ำของการเข้าถึงระบบการเรียนการสอนออนไลน์ระหว่างนักเรียนหรือโรงเรียนที่อยู่ในกลุ่มยากจนด้อยโอกาสกับโรงเรียนที่มีความพร้อมอยู่ได้
อืม นะนอกจากนี้นะการที่นักเรียนต้องอยู่บ้านนานๆยิ่งทำให้เกิดการลืมเลือนสิ่งที่เคยเรียนมาทำให้ต้องทบทวนใหม่ซ้ำอีกครั้งปรากฏการณ์นะครับความรู้ถดถอยจึงเป็นสิ่งที่เราเริ่มเห็นนะครับและจากงานวิจัยพบว่าการที่เด็กต้องออกจากโรงเรียนประมาณหกสัปดาห์อาจจะทำให้ความรู้หายไปถึงครึ่งปีการศึกษาเพราะเฉพาะนักเรียนกลุ่มด้อยโอกาสหรือนักเรียนที่มีความบกพร่องในการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยเด็กต้องพึ่งอาหารเช้าอาหารกลางวันจากโรงเรียนผู้ที่ต้องการการดูแลนะครับจากครูอย่างใกล้ชิดเด็กกลุ่มยากจนและเปราะบางและผู้ขาดทรัพยากรเช่นไม่มีคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ผู้ปกครองสภาพแวดล้อมในบ้านมีปัญหาเช่นยาเสพติดความรุนแรงในครอบครัวก็ถือว่าได้รับผลกระทบที่มีความรุนแรงนะครับและน่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง
อยู่ไม่น้อย ครับ
ครับทีนี้มาดูในกรณีของมหาวิทยาลัยนะครับก็อาจารย์อรรถพลอนันตวรสกุลนะครับอาจารย์ฮูกนะครับประจำคณะครุศาสตร์จุฬานะครับ
นะฮะ อืม
ท่านนี้ก็สนใจเรื่อง
อืม
เกี่ยวกับการศึกษาความเหลื่อมล้ำนะครับอาจารย์อรรถพลเนี่ยเล่าถึงปัญหาที่พบในการเรียนการสอนออนไลน์หลังเปิดสอนมาแล้วห้าสัปดาห์นะครับ
อืม
ว่าเอ่ออันนี้คือพูดในระดับเพราะ
มหาวิทยาลัย
ที่เทอมที่ผ่านมาพวกเราก็ทำกันใช่ไหมฮะอาจารย์อรรถพลบอกอย่างนี้ครับว่าเราได้เรียนรู้ว่าแม้แต่เด็กมหาวิทยาลัยก็มีปัญหาการเข้าถึงดิจิทัลนะครับเด็กนิสิตจุฬาเองบางคนเมื่อเขากลับบ้านต่างจังหวัดต้องเรียนออนไลน์เนี่ยไม่สามารถเรียนได้นะครับกว่าทางมหาวิทยาลัยจะส่งซิมมือถือไปให้เด็กทุนผ่านไป
และใช่ฮะ อืม
สามถึงสี่ สัปดาห์แล้วนะครับอันนี้สะท้อนภาพใหญ่ว่าการเข้าถึงดิจิทัลเป็นช่องว่างที่กว้างพอสมควรทีเดียว
ฮะ นะฮะ
นะครับ
นิสิตครุศาสตร์เมื่อกลับบ้านแล้วก็ไม่สามารถเปิดกล้องเรียนได้เพราะที่บ้านมีปู่ย่าตายายน้องๆอยู่ด้วยกันเต็มไปหมด
อ่า
นิสิตบางคนนะครับต้องเอาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กไปนั่งเรียนนะครับที่โต๊ะม้าหินหน้าบ้านเพราะสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับใช้ได้แค่ตรงนั้น
ครับ ครับ
ระหว่างที่เข้าเรียนเนี่ยนะฮะต้องปิดไมค์ไม่อย่างนั้นจะมีเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านด้านหลังตลอดเวลานี่คือบริบทของเด็กมหาวิทยาลัยนะอาจารย์บอกนะครับถ้าเป็นเด็กประถมมัธยมจะยิ่งท้าทายมากขึ้นฉะนั้นหากเราจะผลักดันให้เด็กทุกคนเรียนออนไลน์หมดจะต้องมีเด็กจำนวนหนึ่งซึ่งอาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะฮะ
ใช่ อันนี้มี นะครับ
ฮะ
ครับ
อาจารย์อรรถพลยังพูดด้วยว่าเราจะใช้เลคเชอร์สามชั่วโมงเนี่ยไม่ได้อีกแล้วนะนิสิตเริ่มไม่ไหวหลาย
จริง
อืม
คนก็บ่นนี่คือระดับนิสิตนะหลายคน
ใช่ฮะ คนสอนด้วยพี่ชูวัฒน์ขอบอกเลย
บ่นว่าต้องฟังคลิปตลอดเวลา
ตาย
อืม
เห็นได้ชัดว่านิสิตล้าหมด
อืม
ล้ากันทั้งหมดนะนะนี่เป็นบทเรียนจากฝั่งมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นเด็กโต
อืม
ฉะนั้นโรงเรียนในระดับมัธยมหรือประถมเนี่ยนะต้องตั้งหลักดีๆเพราะตอนนี้หลายที่เข้าใจผิดว่าสอนออนไลน์คือถ่ายคลิปแล้วคาดหวังให้เด็กนักเรียนที่บ้านเนี่ยดูคลิปเจ็ดคาบต่อวันเด็กๆน่าจะยิ่งสู้ไม่ไหว
นะฮะ
คือมันมีเรื่องหนึ่งผมนอกเรื่องนิดนึงก่อนกลับมาที่อาจารย์อรรถพลมันจะคือการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยมัน
อืม
ที่ไหนที่มีประสิทธิภาพเนี่ยนะ
อืม
ผมไม่ซื้อเลย
อืม
เพราะว่าการที่คุณบอกว่าที่ที่การเรียนการสอนออนไลน์มีประสิทธิภาพเนี่ย
อืม
ว่าผมฟังแล้วดีมากเลยนะบางคนบอกโหวิธีการจะช่วยเด็กนะเช่นการทำรายงานกลุ่มเนี่ยต้องให้เด็กมาใส่แพลตฟอร์ม
อืม
Google
อ่า
แล้วเราถึงจะเข้าไปดูได้ว่าเด็กแต่ละคนเขาพิมพ์ตรงไหนตรงไหนจะได้รู้ว่าทำงานร่วมกันจริงหรือเปล่ามันแปลว่าเดิมเนี่ยการคำนวณภาระงานเนี่ยเขาให้อาจารย์สอนวิชาหนึ่งเขาคาดว่าให้อาจารย์เตรียมประมาณสามชั่วโมง
อืม อ่า ฮะ
ไอ้นี่ไม่ใช่แล้วนะ
เกินแล้ว
แปลว่าถ้าสมมติผมเคยสอนสามวิชาต่อเทอมเนี่ยผมต้องสอนวิชาเดียวนะ
อืม
ถ้าให้ผมทุ่มเทได้ขนาดที่จะได้เป็นคลาสดีเด่นน่ะ
อืม
คำถามคือคุณคิดไปถึงตรงนี้ได้ยังไม่ใช่คุณมาดูว่าโอ้ของใครดีก็ไปสรรเสริญเขาลงมากกว่าที่เขาจำเป็นจะต้องลงนะเข้าใจว่าหมายความว่าทรัพยากรการเด็กเองก็เหมือนกันถ้าคุณสอนให้ดีเนี่ยมันมีโรคจิตแบบหนึ่งก็คือว่าวิธีอธิบายว่าจะทำให้ดีทุกคนต้องตั้งใจทำขอโทษเด็กมันไม่ได้เรียนวิชาเดียวครับ
อืม อืม อ่ะ อ่าเขาเรียนหลายตัว
เข้าใจว่า
ฮะ
แล้วอีกอย่างคือ
แล้วคุณจะให้เด็กทุ่มเทวิชาคุณวิชาเดียวได้ไง
แต่แต่ที่เด็กบอกเบื่อที่สุดนะพี่ที่เขารู้สึกไอ้นี่ที่สุดคือหนึ่งมันนั่งเรียนด้วยกันเนี่ยในคลาสเนี่ยมันมันยังปฏิสัมพันธ์อะไรกันได้แล้วมันสงสัยตรงไหนมันสามารถถามหรือ
อ่า
การทำงานกลุ่มเขาก็จะไป จองห้องในห้องสมุดอย่างห้องเงียบอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบสามารถเข้าถึงเอกสารอะไรต่างๆได้ง่ายอันนี้มันไม่สามารถที่จะทำพร้อมกันตรงนั้นได้
อ่า อืม
ฮะ
ง่ายในระบบออนไลน์
ระบบในโรงเรียนมันเปิดให้สมาธิหลุดได้มันมีอย่างอื่นมาเติม
เหนื่อยมันต้อง ใช่
ใช่
มีเพื่อนมาเติม
อืม ฮะ
ใช่ไหมมีเลคเชอร์มาเติมมีนู่นนี่มาเติมแต่ออนไลน์หลุดแล้วหลุดเลย
อ่า
ฮะ
ใช่
สมาธิหลุดเนี่ยเกลี้ยงเลย
ใช่
อ่าอ่าทีนี้
แล้วจะไปหวังได้ยังไงเจ็ดคาบต่อสองต่อวัน
นะฮะ
ก็นี่ไงเออแล้วมันไม่เหมือนมหาลัยไงเด็กเวลาเรียนอ่ะวันหนึ่งมันเรียนเจ็ดวิชาบ้างห้าวิชาบ้างเดิน
อืม
ฮะ
เรียนด้วยนะห้องหนึ่งไป
ฮะ
อืมอืม
ห้องหนึ่ง คือมันออนไลน์มันก็ดีบางเรื่องแต่มันก็ไม่ไหวเหมือนกันไง
บางเรื่อง มันช่วยได้
อันนี้มันเปรียบ
มันช่วยในบางเรื่องได้แต่ว่ามันไม่แทนการเรียนในห้องเรียนเนี่ยไม่ได้
มัน ฮะ มันเปรียบกับวงการทำสื่อได้ไหม
อืม
ยังไงฮะ
เขาบอกว่า YouTube เนี่ยคุณต้องทำอยู่ในระดับแปดนาทีคนดูไม่เกินนี้หรอก
อ่า
ใช่
และนี่คุณให้สอนกันสามชั่วโมงดูคลิปเนี่ยมันจะไป
ใช่
มันจะไหวเหรอ
ไหวเหรอ
ไอ้สอนสามชั่วโมงนี้เป็นนวัตกรรมที่ห่วยแตกสุดของวงการศึกษาไทยนะเว้ย
นั่นน่ะสิ ใช่ อืม
ผมไปเรียนในมหาลัยระดับโลกที่แบบเหนือกว่ามหาลัยไทยทั้งหมดเนี่ยที่ผมเคยเรียนมาเนี่ยไม่มีที่ไหนสอนสามชั่วโมงฮะ
ใช่
ฮะ
ผมเรียนผมทั้งเรียนทั้งสอนที่อังกฤษ
ขอโทษ ขอโทษ
เออทำไมถึงสามชั่วโมงนี้ผมก็สงสัยมานานแล้ว
เนี่ยนะ เขาคืออย่างนี้
อาจารย์มันขี้เกียจไงเนื้อส่วนหนึ่งแล้วก็สองคือมันบริหารเวลายากเพราะเด็กมาลงหลายวิชาเมืองนอกมาชั่วโมงครึ่งนะ
ขี้เกียจฮะ ใช่ อย่างที่ธรรมศาสตร์เนี่ย
ตอนผมเรียนเด็กๆก็สองหนึ่ง
ที่อังกฤษนะพี่
ชั่วโมงครึ่งก็ตายแล้ว
อาจารย์พิษห้าสิบชั่วโมงเอง
ห้าสิบนาที
ห้าสิบนาทีโทษห้าสิบนาทีก็คือหกสิบนาทีที่ว่าเนี่ยเขาให้เวลาห้านาทีเข้าห้องห้านาทีออก
ใช่ จริง
แล้วครูสอนเนี่ยห้าสิบและเสร็จแล้วคุณไปเข้าสัมมนาอีกห้าสิบนาที
ใช่มี
ฮะ
เพราะฉะนั้นมีทั้งฟังมีทั้งพูดสัมมนาพร้อมๆกันเนี่ย
ใช่ เมืองไทยเมื่อก่อนก็เป็นผมสมัยผมเรียนอ่ะสองหนึ่งบางวันเรียนชั่วโมงหนึ่งวิชาหนึ่งเรียนสองครั้งต่อสัปดาห์ไม่ใช่มาสามครั้งแล้วหลุด
หนึ่งตัวใช้สองชั่วโมง อ่ะ นะฮะ
เด็กหลุดมาไม่ได้มาครั้งหนึ่งในตามไม่ได้
หลายคนก็ตั้งคำถามอีกนะครับว่าในหลายประเทศนะฮะซึ่งมีอัตราการติดเชื้อรายใหม่เริ่มลดลง
ครับ
และโรงเรียนนะครับในประเทศเหล่านี้ก็เริ่มกลับมาเปิดแล้วซะด้วยซ้ำนะฮะพร้อมกับมาตรการการป้องกันโควิดของนักเรียนประเทศอย่างอิสราเอลนอร์เวย์ญี่ปุ่นเดนมาร์กจีนและไต้หวัน
ครับ ครับ อ่า ครับ
เปิดการเรียนการสอนอีกครั้งโดยนักเรียนกลับไปเรียนนะครับจะต้องปรับตัวกับวิถีชีวิตแนวใหม่มีการตรวจวัดอุณหภูมิของนักเรียนทุกคนก่อนเข้าโรงเรียนบางโรงเรียนสั่งปิดสนามเด็กเล่นนะครับแต่จัดระยะห่างของโต๊ะในห้องเรียนและหากมีโอกาสครูจะจัดการการเรียนการสอนนอกห้องเรียนแทนซึ่งวิธีการเหล่านี้เป็นวิธีการที่หลากหลายโรงเรียนเนี่ยเลือกใช้เพื่อลดนะครับการแพร่ระบาดของโควิดนะ
ฮะและเพื่อลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อนะฮะโต๊ะนักเรียนของนักเรียนชาวเดนมาร์กอิสราเอลและนอร์เวย์เนี่ยถูกจัดให้อยู่ห่างกันสองเมตรซึ่งเป็นระยะห่างที่ได้รับคำแนะนำจากองค์การอนามัยโลกว่าเหมาะสมกับการรักษาระยะห่างทางสังคมมากที่สุดทั้งนี้เดนมาร์กเนี่ยประกาศให้นักเรียนเข้าโรงเรียนจากหลายๆประตูเพื่อลดความแออัดและสั่งห้ามไม่ให้ผู้ปกครองเข้าไปในโรงเรียนขณะที่ในอิสราเอลนักเรียนถูกสั่งห้ามไม่ให้มีการสัมผัสทางร่างกายกับเพื่อนๆและครู
อืม
ฮะ
อืม
โรงเรียนในญี่ปุ่นจีนและไต้หวันเนี่ยก็ตรวจวัดอุณหภูมิของนักเรียนก่อนเข้าเรียนและนักเรียนที่มีไข้จะถูกส่งกลับบ้านทันที
ครับ
อืม
ฮะ
ทีนี้ในกรุงปักกิ่งฮะในประเทศจีนนะครับในประเทศปักกิ่งของเรานะ
อืม ประเทศปักกิ่งเลยนะ
อ่าเดี๋ยวนี้เขาใหญ่เขาใหญ่
นะฮะ
นะเขาบอกว่านักเรียนต้องกรอกข้อมูลในแอปพลิเคชันเพื่อคำนวณความเสี่ยงการติดเชื้อนักเรียนจะเข้าเรียนได้เมื่อแอปพลิเคชันแสดงผลว่านักเรียนนั้นมีสุขภาพดีขณะที่นักเรียนบางคนนั้นจะได้รับเครื่องวัดอุณหภูมิและต้องวัดอุณหภูมิของตัวเองอย่างน้อยสองครั้งต่อวันเมื่ออยู่ที่โรงเรียนเช่นเดียวกับผู้ปกครองในประเทศอิสราเอลนะครับก็ต้องกรอกแบบฟอร์มสุขภาพเพื่อยืนยันว่าลูกของพวกเขาไม่ติดเชื้อโควิด
อ่า
สิบเก้า หากมีครอบสมาชิกในครอบครัวติดเชื้อนักเรียนจะไม่ได้รับอนุญาตให้ไปโรงเรียนนี่ก็
อืม
เข้มจริงนะครับเดนมาร์กครับเดนมาร์กนอร์เวย์นะครับย้ายห้องเรียนไปอยู่กลางแจ้งในเวลาที่เหมาะสมโอ้โหเมืองไทยตายนะฮะเนี่ย
อืม นะฮะ
ทั้งฝนทั้งหนาวทั้งร้อน ทีนี้เพราะเขาทำทำไมเขาทำเพื่อลดการอยู่ร่วมกันในพื้นที่ปิดขณะที่สนามเด็กเล่นและห้องสมุดในหลายๆโรงเรียนยังไม่มีกำหนดเปิดให้ใช้บริการ
อืม เออมันมันย้อนแย้งไหม
ไม่ก็คือไปยืมได้ห้องสมุดอ่ะเหมือนจุฬาตอนนี้ต้องโฆษณาหน่อยเขาไม่ให้ใช้ในห้องแต่ว่าสั่งหนังสือก็ส่งถึงบ้านนะครับ
<laughs> อ่าไปยืมได้นะฮะ นะ อ่าที่ธรรมศาสตร์ก็เป็น
อ่า
อืม
นะ
อ่า
อ่ะเดนมาร์กครับยังติดตั้งอ่างล้างมือเอาไว้นอกตึกเรียนนะฮะและกำหนดให้นักเรียนต้องล้างมือทุกชั่วโมง
อ่า
เฮ้ยเด็ดอันนี้
อ่าอันนี้
อันนี้
นะ
ผมว่าเข้าท่า
ดี
นะ
อ่าโรงเรียนในไต้หวันก็ขอให้นักเรียนใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียนเช่น
นะฮะ
อ่า
เดียวกับในอิสราเอลนะฮะก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในโรงเรียนแต่
ครับ
นะฮะ
ครับ
สามารถถอดออกได้เมื่ออยู่ในห้องเรียน
นะฮะขนาดห้องเรียนโดยเฉลี่ยของเดนมาร์กมีนักเรียน ยี่สิบ คน แต่เมื่อเกิดระบาดของโควิด สิบเก้า ต้องลดขนาดห้องเรียนลดลงไปอีก โดยแบ่งใน ยี่สิบ คนเป็น สองถึงสาม กลุ่มนะ และแต่ละกลุ่มจะมีห้องเรียนเป็นของตัวเองมีครูประจำชั้น ระหว่างวันนักเรียนจะสามารถพูดคุยกับเพื่อน ในกลุ่มห้องเรียนเท่านั้นนะ
นั่นนั่นนั่น
ประเด็นคือของเรามีอยู่ หกสิบ จะลดเป็น ยี่สิบ ของเขามี
ของเขา
ยี่สิบ อยู่แล้วจะลดไปอีกเป็นอีก สามกลุ่มประมาณ
ก็
ทีนี้
นี้
ทรัพยากรก็คูณสองคูณสามอ่ะ
นะ
อ่า
นะฮะแต่เขามีพอไงถูกไหม
อ่ะ
ฮะ
นะฮะ
นอร์เวย์นอร์เวย์เขาใช้เวลากับกลุ่มนักเรียนจำนวน สามถึงหก คนเท่านั้นนี่หนักกว่าเองซึ่งขึ้นอยู่กับช่วงวัยห้องเรียนนอร์เวย์ก่อนระบาดมีอยู่
อ่า
ยี่สิบ คนเช่นเดียวกันนะฮะ
นะฮะบางโรงเรียนในกรุงเซี่ยงไฮ้นะครับประเทศปักกิ่งเนี่ยนะฮะจะจัดเตรียมห้องพื้นที่ที่แยกจากนักเรียนคนอื่นๆไว้สำหรับนักเรียนที่มีไข้เพื่อป้องกันการเอาไข้ไปติดเพื่อนหรือแพร่กระจายโควิด สิบเก้า กรณีเด็กเรียนติดเชื้ออันนี้งงอ่ะ
แปลว่ามีไข้ก็ยังไม่ให้หยุดเรียน
อ่ายังต้องไปเรียนอยู่
ก็ยังไปเรียนได้แต่แยกออกมา
คือคือหลายคนเนี่ยชื่นชมจีนเพราะจีนเป็นประเทศแรกๆที่สอนออนไลน์แต่คุณลืมคิดไปว่าเขาสอนออนไลน์เนี่ยเพราะเขาไม่ต้องการเป็น disrupt แต่พอมันเป็นปกติขึ้นมานิดนึงเขาก็ส่งกลับเข้าโรงเรียนทันทีไงของเราเนี่ยไม่ได้ระบาดแบบจีนหนักขนาดนั้นแต่ให้หยุดทันทีและหยุดยาวไปด้วย
คุณคอยดูนะสิ่งที่เรากำลังจะเจอต่างจากเนี้ย
ช่างย้อนแย้งจริงๆนะ
เมื่อไวรัสหายไปจากโลกแล้วเนี่ย
นะ
ประเทศเราเนี่ยอาจจะได้รับรางวัลบางอย่างตามตัวตัวชี้วัด แต่ว่าลืมไปว่ากว่าจะได้รางวัลประเภทว่าโอ้มีคนติดน้อยมากบริหารจัดการดีมากเนี่ยโอ้มันแลกมาด้วย
อ๋อ อ่า นะฮะ
ราคาที่ต้องจ่ายเนี่ย
เยอะ
มันสูงมาก
นะฮะ
ครับ
ครับแต่พูดง่ายๆว่าเขายอมให้มีมาตรการต่างๆเต็ม
อืม
ครับ
ที่แต่เขาก็ไม่อนุญาตให้เลิกหยุดเรียนอีกแล้ว
มันไม่ได้ไงผมคิดว่าเขาเก็ตนะว่ามันส่งผลกระทบ
ฮะ เสี่ยงก็เป็นเสี่ยงเสี่ยงก็
ด้านลบต่อการเรียนรู้เยอะ
ครับ
ต้องเสี่ยง
อืม
อ่า
อืม
นะฮะ
ฮะ
อ่า
เอ่อแปลว่าไอ้ระบบการศึกษาเนี่ยมันจะไม่ถูก
ทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
disrupt ด้วยดิจิตอลใช่ไหม
ในโรงเรียนก็ไม่ถูกแต่ว่าในโรงเรียนจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งด้วยนะครับหนึ่งเนาะก็คือเรื่องความสะอาดก็ต้องทำเยอะขึ้นแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่อายุมากกว่า
ไม่ อ่ามันต้องเปลี่ยน
หกสิบห้า ปีหรือมีปัญหาสุขภาพเนี่ยจะไม่ได้รับอนุญาตให้กลับมาทำงานในอิสราเอลเลยนะครับเนื่องจากพวกนี้มีความเสี่ยงติดเชื้อ
อืม อ่าฮะ
นะครับฉะนั้นก็ ก็คือคนที่มีอายุเนี่ยก็จะไม่ได้กลับเข้าไปในโรงเรียน
ฮะ
อืม
ครับ
คือมีมาตรการอีกอันหนึ่งซึ่งไม่เห็นอยู่ในตัวอย่างในต่างประเทศนะแต่ว่าครูจุ้ยเนี่ย
ครับ
อืม
คุณคุณธิดาเนี่ยนะฮะ
ครับ
พูดว่าก่อนที่คุณจะเปิดเทอมคุณต้องวางแผนล่วงหน้า สิบสี่
อืม
วันให้เด็กอยู่กับบ้านก่อนเด็กอยู่กับบ้านและครูเนี่ยอยู่กับบ้าน
เพื่อเพื่อดูว่าไม่มีใครติดเชื้อ
สิบสี่วันเพื่อไม่มีปลอดเชื้อและเปิดเทอม
อ่า
มาตรการเตรียมการก็ต้องมี
อันนี้จริง นะฮะแล้วหลายท่านเนี่ยผมเห็นกุมารแพทย์หลายท่านก็เขียนอยู่ใน Facebook อะไรเหมือนกันว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่เด็ก
ฮะ
ปัญหามันอยู่ที่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยแหละเป็นตัวไปแพร่นะฮะถ้าผู้ใหญ่ป้องกันตัวเองได้ดีแล้วเนี่ยเด็กไม่ติดเด็กไปอยู่กันเองก็ไม่ติดเหมือนกันนะฮะ
อืม ครับ
เอาล่ะวันนี้เวลาเรามีเท่านี้นะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ครับ
มันเป็นแหล่งคาร์บอน มันก็เหมือนกับว่าคาร์บอนเนี่ยมันสะสมอยู่ เมื่อมันสะสมอยู่ในพื้นดินตรงนี้ ถ้าเราไม่รู้นะทำให้มันแห้งนะฮะ แล้วมันไปเกิดติดไฟขึ้นมา มันก็จะกลายเป็นเหมือนเตาถ่านดีๆนี่เอง คาร์บอนถูกไหม้นะฮะรวมกับออกซิเจนกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะก็จะเกิด เป็นก๊าซเรือนกระจก เพราะฉะนั้นเนี่ยที่มันกักเก็บไว้รักษาคาร์บอนไว้นะไม่ให้ปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศ